ครับขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับก็ อยากให้ท่านนะครับได้ มาสัมผัสนะครับกับบรรยากาศนะครับ บุญบั้งไฟนะครับของอำเภอโนนนารายณ์นะครับ ซึ่ง นี้นะครับก็ มีการจัดขบวน แห่นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 นะครับ ซึ่ง ทุกปีนะครับเกือบจะทุกปีนะครับ อำเภอโนนนารายณ์ก็จะจัดงาน บุญบั้งไฟอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่ง เป็นการร่วมมือนะครับของชุมชนชาวบ้านนะครับ กับ หน่วยงานราชการนะครับที่
ผู้ถือพานพุ่ม
มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ได้ ดำเนินการนะครับในการจัด ประเพณีนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง
และผู้ถือพานพุ่มทองนะครับนางสาวจันทภาไม้เท้าทอง
ถือว่านะครับเป็นการจัด
ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์
แห่ง ยิ่งใหญ่นะครับ แต่ละปีนะครับ อันนี้จะเป็น ขบวนนางรำนะครับ ซึ่ง เป็นนางรำตัวแทนนะครับจาก ทั้ง 5 ตำบลนะครับ ซึ่ง อำเภอโนนนารายณ์นี้นะครับก็ มีพื้นที่ตำบลที่ ทั้งหมด 5 ตำบลนะครับของอำเภอโนนนารายณ์นะครับ ซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆนะครับ แต่ก็มีศักยภาพในการจัดงาน อย่างยิ่งใหญ่นะครับผม ครับ
รำแล้วก็อ่อนช้อยงดงามนะครับ เป็นเริ่มต้นของประเพณีบุญบั้งไฟ อำเภอโนนนารายณ์ของปีนี้ครับ ลายงดงามนะครับสำหรับขบวนของตำบลหลวงครับ เมื่อเช้าครับน้ำพุทธมนต์จากฟ้ากับโปรยปลายลงมาให้ความชุ่มเย็นกับพี่น้องเรา ชาวโนนนารายณ์เป็นต้นครับตอนนี้ถึงเวลาเคลื่อนขบวน ท้องฟ้าเปิดครับแจ่มใสในช่วงนี้นะครับ ของเราในปีนี้นะครับ ซึ่งท่ารำนั้นก็จะมีท่ารำอัญชลีบูชาครูหนุมานแผลงศร มัจจุรารำแพงสอดสร้อยมาลา หงเหิน ท่ารำที่6มโนราวาดฟ้อนท่ารำที่7มโนราเล่นน้ำ
สำหรับอันนี้นะครับก็เป็น ขบวนกลองยาวนะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นของตำบลระเวียงนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงศิลปะนะครับทางดนตรีของ
ผาแดงนางไอ่
ภาคอีสานบ้านเรานะครับ
ถือป้ายผาแดงนางไอ่วันนี้
ซึ่ง ส่งคุณค่าไว้เก็บไว้ให้
ได้แก่นางสาว
อนุชนรุ่นหลังนะครับได้
นิตาแสงไขนะครับเยาวชนจากบ้านโนนสั้นหมู่ที่6
สืบทอดนะครับ
ครับและรถผาแดงนางไอครับ
อันนี้จะเป็น ขบวนแห่ของ
ผาแดงครับปีนี้ครับได้แก่นายรณกิจกันนิดานะครับเยาวชนบ้านหนองแวงหมู่ที่1นะครับ
รถ นะครับ
ส่วนนางไอ่ครับปีนี้นะครับรับบทบาทโดยนางสาวกรกนกกันนิดาเยาวชนจากบ้านหนองแวงหมู่ที่1เช่นเดียวกันครับ
ผาแดงนางไอนะครับ
ขอบคุณ
ซึ่งมีการส่งเข้าประกวดทั้ง 5 ตำบลนะครับ
เป็นของบ้านอีเกิดครับนี่นะครับท่านผู้ใหญ่แพงศรีท่านแสงท่านนายก
อันนี้วัฒนธรรมสมัยอดีตนะครับการไถนา
ใช้เวลาไม่นานในการเซิง ของ
ครับ อันนี้ก็
ขบวนเซิงจากบ้านโนนสั้นหมู่ที่ 6
เป็นศิลปะนะครับ การ เซิ้งบั้งไฟนะครับของคน
โดยโชว์นิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้เคลื่อนขบวนนะครับ
สมัยอดีตนะครับ สมัยโบราณนะครับ ของอันนี้จะ ผสมผสานกับ
นางงามบ้านโนน
ศิลปะ ของ
และมา
ชาวกุยหรือชาวสวยนะครับ
ก้อนหมดลูกอำเภอ
เชิญรับฟังครับ
โนนนารายณ์ ฉันก็ไม่ฟังในวันนี้ ผิดพลาดจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะ โอดนอ โอดนอ อมพุโตกานะโมเป็นเขา อมพุโตกานะโมเป็นเขา ยกใส่เก่าเหนือเกศเกษา ใส่เก่าเหนือเกศเกษา องค์เทวาอินทร์พรหมคำทอง องค์เทวาอินทร์พรหมคำทอง ขอนอบน้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอนอบน้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตอยู่ในเมืองนี้ ที่สถิตอยู่ในเมืองนี้ ทั้งเจ้าที่เจ้าแม่โนนารายณ์ เจ้าที่เจ้าแม่โนนารายณ์ ข้าหญิงชายหมู่หกลำเทิง ข้าหญิงชายหมู่หกลำเทิง ให้คนเบิ่งและคนชื่นคนชม ให้คนเบิ่งและคนชื่นคนชม คนนิยมจมน้ำเลี้ยงเสา คนนิยมจมน้ำเลี้ยงเสา ไหว้หอดเจ้าพระแม่ธรณี เจ้าพระแม่ธรณี ผู้คำน้ำให้พวกเฮาได้กิน ผู้คำน้ำให้พวกเฮาได้กิน ผู้คำดินให้กันเล่น เป็นคำเว้าบุคคลที่สาม เป็นคำเว้า
ของหมู่ที่3 หัวในนะครับ หมู่ที่3นะครับโดยผู้ใหญ่วัฒนาธรรมเจริญท่านสอบตสมทวินศรีเสนานะครับอดีตเป็นเรื่องของวิถีชีวิตนะครับการดำรงชีวิตการประกอบอาชีพนะครับในเรื่องของการปลูกมันสำปะหลังยางพารานะครับต่อไปขบวนสินค้าโอท็อปนะครับของหมู่ที่11นะครับนำโดยผู้ใหญ่สายฝนหลวงชัยนะครับท่านสอบตสมทวินแสงเทพนะครับอดีตเป็นไร่นะครับ นะครับอยู่ด้วยนะครับ